แกงคั่วไก่ใบยี่หร่า ดูพี่น้องดูไอ้ว้า น่ากินอย่างแรกนี่ มาดูส่วนผสมที่พี่บ่าวใช้นะ อันดับแรกก็เป็นไก่เนื้อ1 ตัว 1 กิโลครึ่ง ต่อมาก็เป็นใบยี่หร่าแล้วก็มีพริกแดงจินดาช่วยแต่งสี น้ำตาลทรายครึ่งช้อน กะปิของเอกอร่อย ใช้จนจะหมดแล้ว ก็ใส่ลงไปสักประมาณ50 กรัม ประมาณนี้ ต่อมาเครื่องแกงวันนี้พี่บ่าวใช้เครื่องแกงเผ็ดพริกสดนะของเอกอร่อยพี่น้อง ใส่ลงไป ประมาณ120 กรัม แล้วก็น้ำปลาซึ่งจะใส่ตอนที่ชิมแล้วก็ปรุงรสวิธีการทำง่ายมากพี่น้องเดี๋ยวพี่บ่าวสับไก่เป็นชิ้นแล้วมาดูขั้นตอนการปรุงกันเลยพี่บ่าวก็หั่นไก่เสร็จเรียบร้อยเอากระทะตั้งไฟนะแล้วก็เติมน้ำมันลงไป ประมาณนี้ ก็ใช้ไฟอ่อน ทีนี้ก็เอาเครื่องแกง พี่บ่าวผสมกับกะปิแล้วเอาลงมาผัดเลย ขั้นตอนการทำมีหลายแบบ โดยปกติแล้วบ้านพี่บ่าวเนี่ย จะเอาเนื้อไก่มาผัดก่อน ให้พอสุกนะแล้วก็เอาเครื่องแกงผัดลงไป วันนี้ก็จะทำแบบวิธีง่ายๆเอาเครื่องแกงมาผัดกับน้ำมันก่อนให้พอหอม ต้องใช้ไฟอ่อนพี่น้องช่วงนี้ เอาละก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้เอาเนื้อไก่ลงมาผัด ทีนี้ปรับเป็นไฟกลางขึ้นมา ก็ผัดไปจนไก่เริ่มสุกนะพี่น้อง ถ้ากระทะแห้งเกินไปเนี่ยก็ใส่น้ำลงไปได้นิดหน่อย ก็ต้องผัดตรงนี้อย่างน้อย10 นาทีนะพี่น้อง ขั้นตอนนี้ เราผัดจนน้ำมันเริ่มออกมา เวลาทำเสร็จเนี่ยก็จะได้น้ำแกงที่เข้มข้นน่ากินนะ ไม่เฉยเกินไป การผัดแบบนี้ก็จะทำให้เครื่องแกงเนี่ยนะ มันก็เข้าเนื้อไก่ด้วย เอาละตอนนี้น้ำมันก็เริ่มออกมาแล้วพี่น้อง ทำคล้ายๆกับการคั่วพริกเลย น้ำมันออกมา ทีนี้ก็เติมน้ำลงไปได้ถ้าเคยจะทำแกงคั่วพริกนะ เติมน้ำอีกหน่อยเดียวแล้วก็ใส่ใบมะกรูดใส่พริกไทยอ่อนนะใส่พริกชี้ฟ้าลงไปผัดอีกนิดหน่อยก็เสร็จนะ แต่แกงไก่ใบยี่หร่าหรือว่าใบร่านี่นะก็ต้องมีน้ำหน่อย พี่บ่าวก็ใส่น้ำลงไป ปุ๊บละประมาณนี้ ก็ไม่ถึงกับต้องเยอะมากเท่าไรนะของพี่บ่าวนะ ก็จะเห็นความแตกต่างของน้ำแกงเลย ว่ามีความเข้มข้นขึ้นมา เราต้องการให้สุกแล้วน้ำประมาณนี้นะก็เติมน้ำลงอีกหน่อยนึงตอนนี้ น้ำก็เดือดคลัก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 ขึ้นมา แบบนี้เลย พี่น้อง รับรองความน่ากินก็ปล่อยแบบนี้ไปสักประมาณ10 นาที แล้วก็ผ่านไปประมาณ10 นาทีแล้ว น้ำก็เริ่มอยู่ในจุดที่ต้องการ การผัดตอนแรกแล้วก็เคี่ยวแบบนี้ ก็จะทำให้น้ำมันของไก่ออกมานะแบบนี้ ถ้าพี่น้องไม่ชอบก็สามารถตักออกได้ ทีนี้ก็ชิม เนื้อไก่สุกแล้วนะ แต่ความเปื่อยก็เอาตามชอบ รสชาติเกือบใช้ได้แล้วพี่น้อง พี่บ่าวก็จะปรุงด้วยน้ำตาลนะครึ่งช้อน น้ำปลา ประมาณ1 ช้อนคิดว่า1 ช้อนเมื่อกี้นะพี่น้อง แบบนี้ ช่วงนี้ก็ปรุงตามชอบเลย ใครจะใส่ผงปรุงอร่อยก็ตามชอบ ก็คนให้พอ ส่วนผสมน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาไปทั่วๆ ทีนี้ก็ใส่ใบยี่หร่าแล้วก็พริกจินดาลงไป ถ้าพี่น้องมี พริกชี้ฟ้านะ ก็ใส่พริกชี้ฟ้านะ พี่บ่าวใส่ไปต้องการให้สีมันน่ากิน เอาละทีนี้ก็กดๆลงไป แป๊บเดียวนะ มันก็จะยุบลงไปเลย แล้วความหอมก็จะเกิดขึ้น หอมมากพอใส่ใบยี่หร่าลงไปนี่ นะบ้านพี่บ่าวเรียกใบรา พี่น้องต้องจัดแล้วเมนูนี้มันทำไม่ยากเลย นะเพียงแต่ขั้นตอนแรกนะ ผัดให้น้ำมันไก่เริ่มออกมานะ แค่นี้เสร็จเรียบร้อย ปิดไฟได้เลย เมนูง่ายๆอียาพี่น้องแต่น่ากินมากกัน ดูสีสันอียา แล้วพี่น้องก็เสร็จเรียบร้อยนะ แกงคั่วไก่ใบยี่หร่าพี่น้อง มันหอม ต้องลองนะพี่น้องต้องลอง วิธีการก็ทำไม่ยากด้วยนะ ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะเป็นเมนูที่ไม่ยากเลยพี่น้อง และพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง